เช้าเช้าที่วัดฝนตก บริเวณวัด โน่นกุฏิ นี่กุฏิ สองกุฏิทางผ่าน เดี๋ยวจะพาเดินไปดู โอ้น้ำไหลแล้วตรงนี้ ไปดูตรงที่สะพานข้ามนะฮะตรงนั้นมีคลองว่าน้ำจะเยอะขนาดไหนนะฮะดูบรรยากาศ โอ้เสียดายรังผึ้ง ผึ้งหนีหมดเลยอะเป็นไรไม่รู้ นู่นทิ้งรังไปนู่นละทิ้งรัง เอะซูมให้ดู นะครับ ผึ้งทิ้งรัง เหลือแต่รัง กับหัว หัวน้ำจอจะโยกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู ฝนตกทั้งคืน ที่อื่นท่วมแล้วฮะ โอ้ย รองเท้าดีด ว้าย นี่คลอง โอ้ น้ำไหลแล้วครับ คลองตรงนี้ มีช่างเข้ามาเท อุ้ย งู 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 นี่ครับ งู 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 นี่ครับ น้ำไหล อ้าว ไปไหนล่ะ งู เมื่อกี้เห็นงูอยู่ งูตัวนึงกำลังลอย นี่ไงครับ งู งู ได้ซูมให้ดู ไปละ นี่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  ขึ้นไม่ได้ งู ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา โผล่แต่หัว หนูครับ ไปนู่นละ หัวงูแล้วนะครับนั่นน่ะ ไปละ หาทางขึ้น ขึ้นไม่ได้ เพราะมันเป็น ช่างเข้ามาทำกระเบื้อง ไอ้เข้ามาทำข้างๆนี่ใหม่ฮะ เอาเป็นเทปูน นี่ครับ มันสึกหรอถ่ายให้ชมนะครับ สำหรับพี่น้องชาวต่างประเทศชาวลาวทั้งหลาย